Are you ready?
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ i l e Channel กันนะคะ ในวันนี้นะคะไอมานั่งเต็มจอแบบนี้เนี่ยก็หนีไม่พ้นค่ะกับการรีวิวนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะไอก็จะมารีวิวกับเจ้าสิ่งนี้เลย Magnetic Radiator นั่นเองค่ะ
โดยเจ้า Magnetic Radiator นะคะ หรือก็คือพัดลมติดมือถือตัวนี้เนี่ยก็มาจากค่าย PLEXTONE เช่นเคยนะคะ และก็เป็นตัวรุ่น EX1 นั่นเองค่ะ แล้วก็เจ้าพัดลมตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้มาแค่ตัวพัดลมนะคะ แต่ว่าเราจะได้ตัวเคสหนีบติดโทรศัพท์แถมมาด้วยนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาดูรายละเอียดรอบกล่องกันก่อนนะคะ ซึ่งรายละเอียดส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นภาษาจีนเนาะ แต่ว่าก็มีรูปบอกฟังก์ชันการทำงานข้างกล่องอยู่นะคะ ก็ตามที่เห็นเลยนะคะว่ามันก็คือพัดลมติดมือถือระบายความร้อนนั่นแหละ อารมณ์แบบ heatsink แนวๆนั้นเนาะ พอแกะกล่องกระดาษออกมานะคะ ก็จะมาในรูปแบบกล่องพลาสติกนะคะ แล้วก็มีบุโฟมในกล่องห่อตัวพัดลมแบบแน่นหนาอย่างดีเลยค่ะ ตรงนี้พอเปิดกล่องออกมาปุ๊บนะคะ ก็จะเป็นตัวพัดลมก่อนเนาะ
หน้าตาโดยรวมนะคะก็สวยงามดีค่ะ และวัสดุตัวพัดลมนะคะ คือสัมผัสดีมากเลยค่ะ ไม่รู้สึกว่ามันก๊องแก๊งเลยนะคะ แล้วก็น้ำหนักก็เบาด้วยค่ะ
ข้างหน้าตัวพัดลมตรงนี้ก็จะมีจอ แอล อี ดี เล็กๆนะคะ เอาไว้แสดงอุณหภูมิการทำงานของพัดลมค่ะ และส่วนแผ่นด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นแผ่นแม่เหล็กเนาะ โดยรวมก็สวยงามค่ะ กระทัดรัดนะคะ ไม่รู้สึกเทอะทะจนเกินไปนะคะ วางบนมืออายแบบสบายๆเลยค่ะ มาเปิดดูกันตรงนี้ต่อเลยนะคะ ก็จะมีสาย ยู เอส บี Type C แถมมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งมันก็เอาไว้ใช้ต่อไฟเลี้ยงกับพัดลมเนาะ แล้วก็จะมีแผ่นแม่เหล็กมาให้อีกหนึ่งแผ่นนะคะ พร้อมกับฟิล์มใสๆกลมๆ อันนี้น่าจะเอาไว้ติดทับแผ่นแม่เหล็กหรือเปล่านะคะ แบบเอาไว้กันรอยเหรอ เออ อันนี้ไอก็ไม่มั่นใจนะคะ แต่ว่าตัวแผ่นแม่เหล็กของมันเองเนี่ยก็จะมีแผ่นกาวแปะข้างหลังมาให้แล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีกระดาษคู่มือมาให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นการสอนใช้พัดลมว่าติดกับมือถือยังไงนะคะ ก็ตามรูปเลยค่ะ ทีนี้นะคะก็มาดูตัวเคสหนีบมือถือกันค่ะว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ แกะออกมาก็อ่าวัสดุเป็นพลาสติกนะคะ ก็เอาไว้ใช้หนีบตัวพัดลมนะคะ ยึดติดกับมือถือเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนวิธีหนีบเนี่ยก็คือมันจะมีร่องใส่ตอนหนีบด้วยนะคะ คือใส่ให้ถูกด้านด้วยเนาะ เพราะว่ามันจะต้องเว้นช่องเอาไว้เสียบสาย ยู เอส บี ตรงนี้นะคะ ซึ่งตัวหนีบเนี่ยเขาก็ออกแบบเว้นจุดตรงนั้นให้แล้วนะคะ ตอนเราใช้เนี่ยก็หันให้ถูกด้านนะคะ มันก็จะเข้าล็อกของมันพอดีเลยค่ะ แล้วพอใส่เสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็หนีบติดกับมือถือของเราได้เลยค่ะ ซึ่งวิธีติดตั้งตัว Magnetic Radiator นะคะ หรือก็คือพัดลมมือถือตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดมือถือของเรานะคะ มี Wireless Charge ในเครื่องเลยเนี่ย มันก็จะมีแผ่นแม่เหล็กในมือถือของเรามาให้นะคะ และก็เจ้าตัวพัดลมนี้เนี่ยตามที่บอกไปตั้งแต่ต้นเนาะว่ามันจะมีแม่เหล็กนะคะ ตรงนี้เนี่ยติดมาให้ตั้งแต่ต้นนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเกิดอย่างที่ว่านะคะ เรามี Wireless Charge ในมือถือของเราเนี่ย มันก็จะสามารถติดกับเครื่องของเราได้โดยทันทีเลยค่ะ นี่ตามที่เห็นเลยเนาะ มันก็จะเป็นแม่เหล็กดูดติดกันนะคะ ไม่ตกอย่างแน่นอนค่ะ แต่สำหรับมือถือของใครนะคะ ถ้าเกิดมือถือรุ่นนั้นๆเนี่ยไม่มี Wireless Charge นะคะ อย่างเครื่องนี้เป็นต้นเนี่ยไม่มี Wireless Charge เนี่ย มันก็จะไม่สามารถดูดติดแม่เหล็กได้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีแผ่นแม่เหล็กที่เป็น Wireless Charge ในมือถือของเรานั่นเองค่ะ แต่ก็ตามที่บอกไปนะคะว่าเจ้ารุ่นนี้นะคะ เขาก็แถม accessory มาให้นะคะ ก็จะมีแผ่นแม่เหล็กแบบนี้ ซึ่งแผ่นแม่เหล็กอันนี้เนี่ยเราก็สามารถติดกับเคสมือถือของเราก็ได้นะคะ เพื่อที่จะทำให้เป็นหน้าที่แม่เหล็กเนี่ยดูดกับตัวพัดลมได้นั่นเองค่ะ แบบนี้เลย หรือว่าถ้าเกิดใครไม่อยากจะติดสติกเกอร์แม่เหล็กที่เขาแถมมาให้แบบนี้นะคะ แบบเออกลัวมันไม่สวยงามกับมือถือของเราอะไรอย่างนี้เนาะ มันก็จะมีตัวหนีบเคสแบบนี้เนาะมาให้แทนนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็เจ้าตัวหนีบเคสอันนี้เนี่ยมันก็สามารถใช้ป้องกันกับตัวที่เราใช้แม่เหล็กติดกับเครื่องได้เหมือนกันนะ เพราะว่าแบบเออกลัวกันหลุดกันพลาดอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อความแน่นหนาเนี่ยมันก็สามารถแบบประกอบร่างแบบนี้เนาะ แล้วก็ติดกับมือถือของเราได้นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเสียบสายไฟกับตัวพัดลมกันนะคะ ว่าเมื่อเราเสียบไปแล้วเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันการทำงานอย่างไรนะคะ แต่ทีนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าพัดลมตัวนี้เนี่ยเขาจะมีอยู่สองโหมดด้วยกันค่ะ นั่นก็คือโหมดที่หนึ่งนะคะ จะเป็นโหมด normal นะคะ แล้วก็โหมดที่สองเนี่ยก็จะเป็นโหมด fast cooling นั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเสียบสายไฟกันเลยนะคะ กับสาย Type C ของเขานั่นเองค่ะ อ่า เสียบเสร็จแล้วนะคะนี่ เมื่อเราเสียบปุ๊บนะคะ เขาจะมีปุ่มตรงนี้ของเครื่องนะคะ ที่เขาติดมาด้วยเนี่ย มันจะเป็นปุ่มเปิดปิดการทำงาน แล้วก็เป็นปุ่มที่เปลี่ยนโหมดได้นั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวน้องพัดลมกันเลยเนาะ ก็กดที่หนึ่งครั้งนั่นเองค่ะ อ่า เมื่อเรากดปุ๊บนะคะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีไฟสีเขียวๆขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีจอ แอล อี ดี แสดงตัวเลขออกมานั่นเองค่ะ ซึ่งตัวเลขตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเลขบอกอุณหภูมิที่พัดลมเนี่ยเขาทำงานว่าให้ความเย็นอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งไฟสีเขียวตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโหมด normal นั่นเองค่ะ อ่า โอ้โห จะเห็นได้ว่า อุณหภูมิตอนนี้ก็จะลงไปเรื่อยๆเลยนะคะเนี่ย ตามที่เห็นเลยเนาะ แล้วก็แผ่นเหล็กข้างหลังนะคะ บอกได้เลยว่ามันเย็นมากๆนะตอนนี้นะคะ เฮ้ย เห็นไหม มันมีเหมือนไออ่ะ เฮ้ย เห็นว่าเห็นปะเออ ไอเห็นนะ แต่ไม่รู้ว่าในจอจะเห็นชัดหรือเปล่านะคะ ว่ามันเหมือนมีไอขึ้นมานะคะ โอ้โห มันคือไอความเย็นอะ เนี่ย นี่ขนาดโหมด normal นะเนี่ย แต่ถ้าเกิดเรากดปุ่มตรงนี้อีกครั้งนะคะ ไฟสีเขียวก็จะกลายเป็นสีฟ้านะคะ ก็จะเป็นโหมด fast cooling นั่นเองค่ะ พัดลมที่ทำงานนะคะ ก็จะแรงขึ้นนะ เออ จากความรู้สึกนะ เสียงมันก็จะดังขึ้นนิดนึงนะคะ แต่โดยรวมอยากจะบอกว่าเสียงพัดลมคือแทบจะไม่ได้ยินเลยนะ แต่ถ้าเทียบกับระหว่าง normal กับ fast cooling เนี่ย เสียงของ fast cooling เนี่ยก็จะรู้สึกว่าเสียงพัดลมมันจะแรงขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวพัดลมเขาทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อให้ความเย็นเนี่ยมันเย็นลงไวยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เออ เห็นว่า โอ้โห เลขลงรัวๆเลยตอนเนี้ย แล้วก็ข้างหลังนะคะ อยากจะให้ดูมากว่า มันมีไอน้ำอ่ะ เออ มันมีความเป็นไอน้ำนิดหน่อยนะ เดี๋ยวเราเอานิ้วปาด เฮ้ย ดูดิ อันนี้ไอน้ำมากกว่าตอนที่เป็น normal อีกนะเนี่ย <laughs> คืออยากจะบอกเลยว่าเย็นจัดๆอ่ะ เย็นจริงๆอ่ะนะตอนนี้อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อมานะคะ เราจะมาลองเทสกับตัวมือถือของเราดีกว่าว่าความเย็นตรงนี้เนี่ย มันจะช่วยให้มือถือของเราเนี่ยลดความร้อนได้จริงหรือไม่นะคะ แต่เดี๋ยวเรากดปิดก่อนละกัน เพราะว่ากดอีกหนึ่งทีเนี่ยก็คือจะเป็นการปิดตัวพัดลมแล้วนะ ตึก นี่ ก็จะเป็นการปิดการทำงานนั่นเองค่ะ ก็จะประมาณนี้นะกับการใช้งานนะคะง่ายๆเนาะ และการทดสอบของไอในวันนี้นะคะ ก็มีตัวช่วยค่ะที่จะเอามาทดสอบกันนะคะ ก็คือเครื่องวัดอุณหภูมิแบบยิงเลเซอร์นั่นเองค่ะ เราจะได้รู้กันไปเลยค่ะว่ามือถือของเรานะคะจะร้อนขึ้นกี่องศานะคะ และพัดลมที่เราจะมาทดสอบในวันนี้เนี่ยจะช่วยได้หรือไม่นะคะ ในการลดองศาลงของมือถือของเรานั่นเองค่ะ แต่อันดับแรกเลยนะคะ เดี๋ยวไอจะลองวัดอุณหภูมิปกติของมือถือกันก่อนนะคะ ว่าณตอนนี้เนี่ยมีอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ก็นี่เลย เดี๋ยวเราจะลองยิงเลเซอร์กันนะจ๊ะ กดไปแล้วจ้า นี่ ณ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด องศานะคะ ตามที่เห็นเลยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นอุณหภูมิปกติของเครื่องมือถือของเราณตอนนี้นั่นเองเนาะ และทีนี้นะคะในการทดสอบเนี่ยเดี๋ยวอายจะลองทำการเล่นมือถือนะคะ หรือก็คือเล่นเกมในมือถือนั่นแหละ ไปสักประมาณ สิบ นาทีละกันเนาะ เพื่อจะได้ดูว่าการเล่นเกมในมือถือประมาณ สิบ นาทีเนี่ย มันจะมีอุณหภูมิขึ้นอยู่ที่ประมาณกี่องศานะคะ โดยการที่เราจะไม่ใช้พัดลมในการติดกับมือถือเลยนะคะ ก็คือจะเล่นแบบเพียวๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับเวลาในการเล่นเกมกันนะคะ ว่า สิบ นาทีเนี่ยจะมีอุณหภูมิจาก ยี่สิบแปด องศาเนี่ยขึ้นมาเป็นกี่องศากันเนาะ โอเคค่ะ ก็จะหมดเวลาแล้วนะจ๊ะ นี่ ครบ สิบ นาทีกันไปแล้วนะคะ เกมยังฟาร์มไม่จบเลยอะ <laughs> จบไปที่ สิบ นาทีเมื่อกี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองวัดอุณหภูมิกันนะคะ ว่าจาก ยี่สิบแปด องศาเนี่ยจะขึ้นมาเป็นกี่องศานะคะ ก็ลองวัดกันเลย โอเค ก็ขึ้นมาเป็น สามสิบสาม องศานะคะ จาก ยี่สิบแปด องศาเนาะ สิบ นาทีผ่านไปนะคะ โดยที่มือถือของเรานะคะ เล่นฟาร์มแบบปกติเพียวๆเลยนะคะ ไม่ได้ใช้พัดลมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะทำการทดสอบโดยการที่เราจะใช้พัดลมนะคะ ติดตั้งกับมือถือแล้วก็ลองเล่นอีก สิบ นาทีกันไปเลยนะคะ ว่าจาก ยี่สิบแปด องศาเหมือนกันเนี่ย มันจะทำให้อุณหภูมิขึ้นเหมือนเดิมนะคะ หรือว่าลดลงมากน้อยเท่าไหร่อย่างไรอีกทีเนาะ แต่เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะหยุดฟาร์มเกมก่อนนะคะ แล้วก็ให้อุณหภูมิเนี่ยลงไปที่อุณหภูมิปกติก่อนนะคะ
Five minutes later.
เดี๋ยวเราลองวัดก่อน โอเค ตอนนี้ก็ลงมาที่ ยี่สิบแปด องศาตามเดิมแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบตามที่ว่าไว้นะคะ ว่าต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองติดพัดลมนะคะ กับตัวมือถือเลยนะคะ แล้วก็ทำการเล่นมือถือหรือว่าฟาร์มเกมปกติกันไปนะคะ ภายในเวลา สิบ นาที ตัวอุณหภูมิเนี่ยมันจะขึ้นเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่าจะไม่ขึ้นเลย หรือว่าลดลงไปอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลย ติดตั้งพัดลมเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวอายจะทำการกดสวิตช์นะคะ เปิดใช้งานพัดลมกันเลยนะคะ ซึ่งการทดสอบอายจะใช้ตัวโหมด normal ปกตินะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาจับเวลากันเลยนะคะ ที่ สิบ นาทีด้วยกัน นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันเหมือนเดิมค่ะ ฟาร์มกันไปเนาะ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หมดเวลานะคะ ผ่านไป สิบ นาทีเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองวัดอุณหภูมิกันเลยนะคะ ว่าหลังจากที่ผ่านไป สิบ นาทีเมื่อกี้นี้แล้วนะคะ ตัวมือถือของเราเนี่ยจะมีอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ หลังจากที่เราติดตั้งตัวพัดลมติดมือถือหรือว่า Magnetic Radiator เนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองวัดอุณหภูมิกันเลยนะคะ นี่จะเห็นได้ว่าลดลงมาถึง ยี่สิบเก้า องศากันเลยนะคะ จากตอนแรกที่เรานะคะไม่ได้ติดตั้งตัวพัดลมเนี่ย อุณหภูมิมันจะขึ้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศานะคะ ในการที่เราเล่นมือถือประมาณ สิบ นาทีเท่ากันเนาะ โดยอุณหภูมิเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศานั่นเองค่ะ ซึ่งก็เท่ากับว่าเมื่อเราติดตั้งตัวมือถือแล้วก็เล่นในระยะเวลาที่ใกล้ๆกันหรือว่าประมาณเดียวกันเนี่ยก็คือมันทำให้อุณหภูมินะคะขึ้นช้าลงได้เลยนะเนี่ย เออ ถือว่า Amazing อยู่นะ เพราะว่าโหมดที่ไอใช้เนี่ยเป็นโหมด normal เองนะคะ จะเห็นได้ว่าเห็นปะ จะเป็นไฟสีเขียวอะ และคิดดูถ้าเกิดเราเปลี่ยนโหมดเป็น fast cooling นะคะ หรือก็คือเป็นโหมดไฟสีฟ้าตรงนี้เนี่ย มันก็น่าจะทำให้ความเย็นเนี่ยมันมากขึ้นนั่นเองค่ะ และอาจจะทำให้ความร้อนเนี่ยขึ้นได้น้อยลงอีกเช่นกันนะคะ อันนี้ก็ลองไปทดสอบกันดูเพิ่มเติมได้นะคะก็สรุปได้ว่าพัดลมติดมือถือนะคะ หรือ Magnetic Radiator ตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถทำงานได้จริงนั่นเองค่ะ นี่ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ประทับใจแล้วก็ Amazing ไปในตัวมากๆเลยนะคะ เพราะว่า First Impression ของ ไอ เนี่ยคือ ไอคิดแค่ว่ามันเป็นพัดลมธรรมดาหรือเปล่านะคะ มันจะช่วยลดความร้อนกับมือถือได้จริงๆขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ว่าจากที่เราทดสอบภายในคลิปนะคะ ก็เห็นได้ว่าเออมันช่วยได้จริงนะคะ เพราะว่าหลักการทำงานของมันอะมันไม่ใช่เป็นแค่แบบลมพัดลมอะนึกออกปะมันอารมณ์เหมือนแบบ heatsink ปะเออ เพราะว่ามันให้ความเย็นแบบแทบจะเป็นตู้เย็นแล้วอะอืม แถมโหมดความเย็นนะคะ ก็มีถึงสองโหมดด้วยกันเนาะ ก็คือโหมด normal แล้วก็โหมด fast cooling นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ประสบปัญหาการเล่นเกมมือถือนะคะ แล้วก็เครื่องร้อนไวนะคะ ร้อนทีอาจจะเครื่องดับกันได้อะไรอย่างนี้เนี่ย ก็สามารถใช้น้องตัวนี้นะคะ ช่วยระบายความร้อนหรือว่าลดความร้อนของตัวมือถือได้นั่นเองค่ะ และราคาน้องตัวนี้นะคะ ก็อยากจะบอกเลยว่าเป็นราคาที่ไม่แพงเลยนะคะ เพราะว่าหลักร้อยเท่านั้นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาน้องเนี่ยจะอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งใครสนใจนะคะ ก็สามารถกดได้ที่ลิงก์เว็บไซต์นะคะ รายละเอียดต่างๆเนี่ยอยู่ใต้กล่อง description นะคะ ก็สามารถไปกดซื้อจับจองกันได้แล้วนะคะ ซึ่งก็จบลงไปแล้วนะคะ กับการรีวิว Magnetic Radiator นะคะ หรือว่าเจ้าพัดลม heatsink ของเรานะคะ จากค่าย PLEXTONE ในวันนี้นะคะ ก็ตามที่เห็นเนาะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะจับจองสินค้ารายละเอียดต่างๆ ก็อยู่ใต้ description นะคะ หรือก็คือใต้คลิปนี้นั่นเองก็สามารถไปกดดูรายละเอียดต่างๆกันได้นะคะ ส่วนสำหรับวันนี้นะคะ ไอก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าเกิดอยากให้ไอรีวิวสินค้าประเภทไหนอะไรกันต่อเนี่ย ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ หรือว่ามาคอมเมนต์พูดคุยบอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ไอก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ซึ่งจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนะคะ หรือว่าจะมาไลฟ์สตรีมเกมอะไรหรือเปล่าก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะ วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย